การหยุดในช่วงนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้ประกอบการ โรงแรมแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวก็ดีใจยิ้มออกแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ด้วยนะคะ
ฮะ
พอมันเป็นช่วง low season เนี่ยการจองห้องพักมันก็น้อยลงเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เมื่อรัฐบาลได้มีการประกาศวันหยุดยาวแบบนี้มันก็เลยทำให้คนได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ ในการเดินทางท่องเที่ยว ไปดูในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เวลาเจอวันหยุดอาจจะไม่ต้องวันหยุดยาวก็ได้นะคะ แค่เสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุด 3 วันเนี่ยพื้นที่ภาคตะวันออก ทะเลแถบชลบุรีนะคะ พัทยาบางแสน หรือแม้แต่ระยองเองเกาะช้างเห็นดูข่าวเมื่อวันศุกร์เนี่ย
อืม ระยองอืม ฮะ
คนต่อแถวกันประมาณ 4 ชั่วโมงกว่าจะได้ขึ้นเรือ
โอ้โห
นะคะ กว่าจะได้ขึ้นเรือเฟอร์รี่ข้ามไปเกาะช้างกัน ซึ่งนั่นก็สะท้อนให้เห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะคะ ในการเดินทางไปเที่ยวนะคะนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกค่ะ นายสรรเพชรสุภาววรเสถียรนะคะ บอกว่ากรณีที่หยุดเนื่องต่อเนื่องกัน 6 วันค่ะ ถือว่าช่วยกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นได้อย่างมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวในระยะใกล้ๆกรุงเทพ ถือว่าได้รับอานิสงส์เชิงบวกอย่างสูงเลยทีเดียวค่ะ เดิมทีช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็เป็นวันหยุดยาวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าพอมีการประกาศวันหยุดเพิ่มอีก1วันก็คือวันนี้ 31 กรกฎาคมเนี่ยนะคะทำให้มันหยุดยาวมากขึ้นไปอีก แล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะคะ จากอัตราการเข้าพักก็อยู่ที่ประมาณ 60-70% พอมีวันหยุดเพิ่มขึ้นก็ดันให้เพิ่มขึ้นเป็น 85-90% เลยทีเดียวค่ะ โดยเขาก็มองว่าคือมันช่วงของ พฤษภาคมถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นช่วง low season นะคะ อัตราการเข้าพักจะอยู่ที่ประมาณ 40-50% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ถือว่าได้อานิสงส์จากเรื่องนี้ แต่เขาก็คาดหวังนะคะว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป การเข้าพักน่าจะดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาเที่ยวไทย แล้วก็รวมถึงคนไทยก็เที่ยวประเทศไทยมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็เป็นช่วงปิดภาคเรียนของหลายประเทศทั่วโลกด้วย แล้วก็ปิดงบของหน่วยงานภาครัฐด้วย
อ๋อพอปิดงบปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประชุมสัมมนาอบรมอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
อันนี้มันก็ มีประโยชน์นะในแง่เศรษฐกิจแต่ว่าแต่ละหน่วยงานไปทำอบรมอะไรกันได้เนื้อหาสาระอะไรอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละหน่วยงานไปนะครับคุ้มค่างบประมาณหรือไม่แต่ว่าที่ได้แน่ๆคืออย่างนี้แหละนะครับเงินมันสะพัดนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่คือพอไปเห็นภาพเห็นข่าวแบบนี้นะมันย้อนแย้งกับไอ้คำคอรหาที่ว่า คนไทยจะอดตายกันหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยคนเขาก็แซวว่า ที่ระยองที่ชลบุรีพัทยาบางแสนหรือชะอำหัวหินอะไรเนี่ยคนเขาแห่ไปเนี่ยไปเพราะว่าเขาจะไปหาอะไรกินเพราะเขาอดตายกันหรือยังไงนะปั๊มน้ำมันก็เต็มนะคุณนันทิยา
<laughs> เต็มห้างก็เต็มค่ะคุณ
ผม วันศุกร์เนี่ยนะ ผม เส้นตะวันเส้นสายใต้เนี่ยมันจะมีที่พักรถนะ
อืมอืม
แล้ว ที่พักผมชอบไปเพราะว่าห้องน้ำมันติดแอร์
อื
คือเราไม่เสียตังค์ใช่ไหม
มอืม
เราก็ไปแวะแล้วก็ซื้อกาแฟแก้วถูกๆ30-40กินแล้วก็ไปใช้ห้องน้ำเขาสะดวกสบายมีขนมนมเนยปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย วนหาที่จอดจนเหนื่อยใจ
โอ้โห
ใช่ไม่มีที่จอดนะ
โอ้ค่ะ
ก็เลยต้องจอดแป๊บเดียวจอดขวางเพื่อที่จะลงมายืดเส้นยืดสายเพราะว่ามันขับรถติดมานาน
ค่ะ อ๋อ
แล้วไปหาปั๊มเล็กๆเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
เนี่ย
คือเวลา เราพูดถึงเรื่องคำว่า เงินสะพัด
อ่า
หรือมีผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยคืออย่ามองภาพใหญ่นะ
อ่า
อย่ามองภาพใหญ่ๆว่ามันจะต้องเป็นระดับมหภาคมองภาพเล็กๆค่ะว่าเวลารัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดยาวๆแบบนี้นะคะ มันจะทำให้คนออกเดินทางพอคนออกเดินทางปุ๊บเนี่ยอย่างคุณปรเมศเนี่ยแวะเข้าปั๊ม
อ่า ครับ
ซื้อขนมนมเนยซื้อหมูโป้งหมูปิ้งแม่
ผมไม่ซื้อสิหมูปิ้งเดี๋ยวผมซื้อไม่ได้
<laughs> ขอไป
<laughs> ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้ง
ดิฉันน่ะชอบกิน <laughs> ซื้อหมูปิ้งนะคะขออภัยไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้ง
ลูกชิ้นไก่ปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรนะ
คือเนี่ยพ่อค้าแม่ขาย คนเล็กคนน้อยเนี่ยเขาก็ได้หมด
ได้หมดนะใช่
นะคะเขาได้หมดอย่างเวลาอย่างไปท่องเที่ยวเนี่ยนะคะไปแวะกินข้าวแวะกินกาแฟ
ฮะ
แวะซื้อตามตลาดชุมชนเนี่ย ได้หมด
ฮะ
อันนี้คือเศรษฐกิจมันเดินหน้าค่ะ
อ่านะ
คือมองภาพแบบนี้ค่ะแล้วคุณจะมองเห็นว่ามันส่งผลต่อเศรษฐกิจจริงๆ
คือนึกถึงตอนจัดโครงการอะไรนะเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงที่กระตุ้นเศรษฐกิจอะนะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนเข้ามาด่าบอกว่าจะอดตายกันอยู่แล้วจะชวนกันไปเที่ยวอีก คือคนจะอดตายก็อย่าไปเที่ยวนะไอ้คนที่เที่ยวนี่แสดงว่ายังไม่อดนะ
<laughs> เออ เขาก็ยังมีอยู
ยังมีแต่การไปเที่ยวของเขาเนี่ยไม่ใช่เขามีความสุขคนเดียวนะ
่
อย่างที่คุณบอกอะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
อืม เนี่ยร้านเล็กร้านน้อย
ที่เขา รอขายของอยู่เขาก็ได้ขายของ
ใช
นะพวก่จังหวัดท่องเที่ยวขายอย่างที่บอกไม่ใช่โรงแรมใหญ่ๆอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ของขนมอ่ะพูดว่าคุณวิ่งเส้นลงใต้ไปเพชรบุรีอย่างเงี้ยไอ้ร้านริมทางขายลูกตาลขายขนมหม้อแกงฟองทองหยอดฝอยทองอะไรพวกเนี้ย
ค่ะค่ะ เออ ได้
โอ้เขาก็เฉาะตาลกันมือเป็นระวิงเลย
ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยค่ะมันก็จะได้มุมนี้นี่แหละนะคะ